เอโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้ผมแลนเซลอตสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลหลุดอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะฮะที่จะมาเร็วๆนี้นะครับผมโดยข้อมูลหลุดอันนี้นะครับผมก็ได้มาจากนักขุดไฟล์หรือ Data Miner นะที่มีชื่อว่า Chucktroll อีกแล้วนะครับถ้าใครอยากติดตามการขุดไฟล์ของชักทรั l นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทวิสเตอร์ของเขาไว้ใต้ description ให้นะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูกันนะครับ ซึ่งข้อมูลหลุดเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่อันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นบิ๊กอีเวนต์นั่นเองนะฮะโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วครับไปชมกันดีกว่าครับว่าอีเวนที่กําลังจะมานี้มันคืออะไรไปชมกันเลย let's go สำหรับอีเวนต์ใหม่อันนี้นะฮะที่ s h u ์ท t ทเนี่ยเขาได้ขุดไปเจอนะครับผมก็มีชื่ออีเวนต์ว่า treasure hunter ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะฮะก็คือว่ารายละเอียดของเจ้าอีเวนต์อันนี้นะครับที่เขาขุดไปเจอเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยมากเลยนะฮะแม้แต่วันที่ที่จะเริ่มกิจกรรมเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเริ่มวันที่เท่าไหร่แต่สิ่งที่เราได้รู้แน่ๆเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับนั่นก็คือมันมี a p e ป p a c พ s พิเศษประจำกิจกรรมให้เราเปิดนะฮะซึ่งถ้าใครเล่น a p e ปมานานเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าอีเวนต์ใหญ่ๆนะฮะมันจะมี a p e ป p a c พ s พิเศษประจำกิจกรรมนะครับให้เราเปิดนะซึ่งถ้าอิิงตตาามมมมกกจรรทีี่แ่แ นะครับผมมันก็จะมีสกินประจาอีเวนต์นั้นๆอยู่ทั้งหมดยี่สี่สกินนะครับซึ่งสกินประจาอีเวนต์พวกนี้นะครับผมก็จะได้จากการเปิด a p e x Packs ประจํากิจกรรมนั้นๆนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเราเปิด a p e x Packs ประจํากิจกรรมครบทั้งหมดยี่สี่แพ็คนะครับเราก็จะสามารถ บดล็อกแอร์รูมที่มันมาภายในอีเวนต์นั้นได้นั่นเองซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการที่เราจะเปิด a อ e ป็ a แพประจำอีเวนต์ทั้งหมด24กล่องเนี่ยก็ต้องเสียเงินไปไม่น้อยเลยนะฮะจากที่ผมคำนวณแล้วก็ประมาณ4,000กว่าบาทซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าอีเวนต์ t r s u s u r u n u n t e r อันเนี้ยถึงเป็นบิ๊กอีเวนต์นะครับนั่นก็เพราะว่ามันจะมีแอร์รูมของตัวละครในเกมเพิ่มมาอีกตัวนั่นเองนะฮะ ซึ่งแอลูมหรือว่าอาวุธระยะประชิดของตัวละครตัวต่อไปนะฮะที่เราคาดว่าน่าจะเป็นของตัวนั้นนะครับนั่นก็คือของมิราชนั่นเองนะครับและถ้าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยยังสงสัยว่าทําไมผมคิดว่ามันจะเป็นของมิราชนะครับผมก็ได้ทําคลิปเกี่ยวกับแอลูมอันต่อไปที่จะมาไว้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์มุมขวาบนให้นะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูกันนะครับ นอกจากสกินประจำอีเวนต์หรือแอร์รูมที่จะมาในอีเวนต์นี้สิ่งที่น่าสนใจของบิ๊กอีเวนต์แบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือการเพิ่มเกมโหมดใหม่เข้ามานั่นเองซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็ยังไม่รู้เกี่ยวกับรายละเอียดของเกมโหมดใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามานะแต่ถ้าเราดูจากชื่ออีเวนต์นะฮะที่มันมีชื่อว่า Treasure Hunter นะฮะผมขอเดาวนะครับว่าเกมโหมดใหม่ของอีเวนต์นี้นะครับน่าจะให้เราเนี่ยตามหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ภายในแมบบ อย่างแน่นะฮะอันนี้ก็แค่เดานะครับจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันอีกทีเนาะและก็สิ่งที่น่าสนใจอย่างต่อมาเกี่ยวกับบิ๊กอีเวนต์แบบนี้นะครับนั่นก็คือการเพิ่มไอเทมชนิดใหม่เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับถ้าใครยังจําได้นะครับผมกิจกรรม System Overrise นะครับซึ่งกิจกรรมนั้นนะฮะมันก็ถือว่าเป็นบิ๊กอีเวนต์นะครับเขาก็ได้เพิ่ม e v o ชิเข้ามาภายในกิจกรรมนั้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งในกิจกรรม Treasure Hunter ที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าไอเทมใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาภายในเกมจะเป็นอะไรจะเป็นอาวุธหรือว่าจะเป็นไอเทมอื่นๆที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้หรือถ้าแย่ไปกว่านั้นก็คือเขาอาจจะไม่ได้เพิ่มไอเทมอะไรเข้ามาเลยอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันเมื่ออีเวนต์มันมาโอเคครับก็สำหรับข้อมูลหลุดเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ที่มีชื่อว่า Treasure Hunter นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็น Big e v e n วกันเลยทีเดียวนะมีทั้งสกินใหม่นะฮะมีทั้งแอร์รูมของตัวละครตัวใหม่และก็ เกมโหมดหรือไม่ว่าจะเป็นไอเทมที่อาจจะเพิ่มเข้ามาใหม่ภายในอีเวนต์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับซึ่งก็ต้องขอย้ําอีกทีนะฮะว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าวันที่ที่จะเริ่มกิจกรรมอันนี้มันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร,ร่นะฮะแต่ที่เรารู้แน่ๆเลยก็คือมันจะมีกิจกรรมนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดยังไงเกี่ยวกับข้อมูลหลุดของกิจกรรม Treasure Hunter ที่จะมาในเร็วๆนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไ like, ลค์กดด กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับเกม Apex แบบนี้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว bye บ๊ายบายจุบ๊บๆโอเ